อือหือเมื่อคูณเจ็ดวะเมื่อคูณสองให้ทำไมเนี่ย เออสวยคูณหกคูณแปด โอ้ยมา เออโอ้โหมึงมารอบสุดท้ายมึงบ้าปะเนี่ย มาทำไมรอบสุดท้าย กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พบช่อง Tony X ลุยที่เกมซุดแอนด์เฮนี้นะครับคุณผู้ชมมาพบว่าทุนมาหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทนะครับคุณผู้ชม มาลุยกันเลย ซื้อกันเลยนะ bet เจ็ดสิบห้ามีซื้อฟรีซื้อ free spin ปกติก็คือลุ้น Y นะลุ้น Y เข้าแล้ว Y จะล็อกกับขวามือนี่คือ ซื้อ super free spin ก็คือมาถึงเราจะมี Y ล็อกมาให้เลยหนึ่งตัวเราเลือกไปที่นี่เลยวะ โอกาสโอกาสได้น่าจะง่ายกว่าเพราะมี Y ล็อกให้แต่ซื้อแพงหน่อยนะคุณผู้ชม มา เราดูเลยคุณผู้ชมหมุนรอบแรกจะมี Y ล็อกมาให้เห็นไหม Y ล็อกเลยโป๊ะ Y ล็อกมาให้แต่คูณน้อยไปหน่อยนะ แล้วแต่จะได้นะครับคุณผู้ชม เกมนี้แตกยากอยู่นะผมอยากมาลองของ โอเค โอ้ย มันไม่ได้จ่ายหมาป่าวะ จ่ายจ่ายจ่ายงงๆอยู่นะเกมเนี้ย เมื่อกี้เรียงกันมันไม่จ่าย ยังไม่แน่ใจเหมือนกันอัตราจ่ายยังไง โอ้โหมาตอนสุดท้าย เท่าไหร่วะเนี่ยสามพันเจ็ดโอ้โหถูกชิบเป่ง โอ้เพิ่มเบ็ดเลยคุณผู้ชมแบบนี้สักร้อยห้านั่นกำลังดี แต่ลองซื้อปกติดูนะ วัดเอาเลยวัดวายเอาเลยเอาเลยแล้วกัน วายล็อกให้ก็เหมือนกันอะ <coughs> ลองซื้อปกติดูก่อน คนจะแตกอะต่อให้วายไม่ล็อกก็แตก เดี๋ยวขอซื้อสลับไปสลับมานะคุณผู้ชม อือหือเมื่อคูณเจ็ดวะเมื่อคูณสองให้ทำไมเนี่ย เออสวยคูณหกคูณแปด โอ้ยเหลือสี่รอบขอขอวายอีกตัวได้วายล็อกอะ แถวสองอะ โอเคสวยอยู่ แต่น้อยมากเพราะว่าไม่ใช่ตัวแพง ฟินิกซ์ไปไหนหมดเนี่ย โอ้โหคิวถูกดิวะ ตัวภาษาอังกฤษอะถูกเนี่ยโอเคได้หมาป่าอยู่ของแพงอยู่หมาป่าศูนย์สามสวยงามพระเจ้าชอบ เออโอ้โหมึงมารอบสุดท้ายมึงบ้าปะเนี่ย มาทำไมรอบสุดท้าย โอ้โหได้ของแพงเลยนะ หมวกฟีนิกซ์หมาป่า ของแพงรอบเนี่ยของแพงของแพงบอกแล้วเพราะว่าได้หมวก คาถาหมวกแก้วฟีนิกซ์หมาป่าได้ครบชุดเลยองค์องค์แพงครบชุดเลยนะคุณผู้ชม โอ้โหแตกแบบนี้จะรออะไรคุณผู้ชม แตกแบบนี้ก็เลิกสิครับผมเมื่อกี้ซื้อเท่าไหร่เองดู เมื่อกี้ผมซื้อนี่ ซื้อ free spin ปกติสองหมื่น แต่ซื้อไวล็อกอ่ะ ไม่แตก ซื้อไวล็อกไม่แตก ซื้อธรรมดาแตกเห็นไหมบทจะแตกมันก็แตกครับคุณผู้ชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากราบสวัสดีครับ